ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ หกสิบสี่ และคำอำนวยพรในเดือนแห่งความสมดุล ผู้ที่พึ่งพาผู้อื่นเป็นการทำให้ตนเองลำบาก ผู้ที่พึ่งพาลำแข้งตนเองเป็นการช่วยตนเองให้รอดพ้นได้ ในประโยคเมื่อหน่อยังอ่อนแยกออกง่าย เมื่อยังเล็กสลายง่าย คำว่าแยกออกหมายถึง ทำให้กระจาย เมื่อหน่อยังอ่อนแยกออกง่าย หมายความว่า หากเราไม่ได้ทำตาม ยามสงบง่ายที่จะประคอง ยังไม่เกิดปัญหาวางแผนง่ายทั้งสองขั้นตอน เวลานี้ความทะยานอยากและใจร้อนใจเร็วได้ก่อตัวขึ้นแล้ว จงถือโอกาสทำให้มันกระจายตัวในขณะที่มันยังอ่อนแอ ก่อนที่มันจะสร้างภัยพิบัติที่เป็นรูปธรรมขึ้น การกล่าวในเชิงทฤษฎีนั้นไม่ยาก แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ ความทะยานอยากในเวลานี้ได้ยกระดับขึ้นแล้ว และนับวันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นแล้ว เมื่อมาถึงขั้นตอนที่เมื่อหน่อยังอ่อนแยกออกง่าย หมายความว่า ความทะยานอยากหลังกำเนิดได้บดบังจิตเดิมแท้ที่สงบนิ่งแล้ว ความทะยานอยากในเวลานี้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ทั้งยังก่อให้เกิดผลกระทบต่อสภาพที่เป็นจริง แต่เวลาที่ภัยพิบัติเพิ่งเริ่มต้นยังอยู่ในช่วงเล็กๆ การรีบจัดการที่ต้นเหตุให้ภัยพิบัติสลายไป ก็ยังเป็นสิ่งที่ง่ายกว่า ทั้งสี่ประโยคที่กล่าวว่า ยามสงบง่ายที่จะประคอง ยังไม่เกิดปัญหาวางแผนง่าย เมื่อหน่อยังอ่อนแยกออกง่าย เมื่อยังเล็กสลายง่าย เป็นการอธิบายว่า ภัยพิบัติเป็นกระบวนการที่เริ่มจากเล็กสู่ใหญ่ จากไม่มีสู่มี ทั้งยังอธิบายว่าการป้องกันยอดเยี่ยมกว่าการแก้ไข ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกับหมอที่ยอดเยี่ยมบำบัดรักษาก่อนเกิดโรค เมื่อเจ็บป่วยแล้วไปหาหมอคือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเรื่องเฉพาะทางต้องมอบให้เป็นหน้าที่ของผู้ชำนาญการ โดยทั่วไปเรามักคิดว่าสามารถบำบัดรักษาโรคให้หายได้จึงเป็นหมอที่ดี แต่คนโบราณกล่าวว่าหมอที่ยอดเยี่ยมแท้จริง มหาชนไม่แน่ว่าจะค้นพบได้ เพราะพวกเขาไม่ปล่อยให้โรคมีโอกาสเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำ หมอที่ยอดเยี่ยมทุ่มเทกำลังไปที่การบำบัดรักษาโรคที่ยังไม่เกิด ซึ่งเป็นสภาวะที่ร่างกายสงบที่สุด และทำให้สถานการณ์มั่นคงได้ง่ายที่สุด ในเวลานี้ ขอเพียงเรารักษาการกิน การดื่ม การทำงาน การพักผ่อน การออกกำลังกาย และสภาวะจิตให้ดี สุขภาพที่แข็งแรง ย่อมไม่หายไปไหน ดังนั้นเราจึงไม่รู้สึกว่าหมอที่ยอดเยี่ยมมอบสุขภาพที่แข็งแรงให้ตน แต่กลับรู้สึกว่าควรเป็นเช่นนี้แต่แรกอยู่แล้ว นี่คือสภาวะที่เป็นธรรมชาติที่สุด ใครคือหมอที่ยอดเยี่ยมของเรากันเล่า คำตอบคือ ตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นโรคทางกาย การทำงาน หรือความสัมพันธ์ ในแง่ของการป้องกันโรค การพึ่งลำแข้งตนเอง ได้ผลยิ่งกว่าพึ่งพาสวรรค์เสมอ เพราะทุกสิ่งล้วนเกิดจากจิตของเราเอง แต่จิตดวงนี้มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ ดังนั้นคนภายนอกจึงไม่มีทางทำได้ อาจารย์จะดีอย่างไร ก็ทำได้เพียงสอนวิธีการสำรวจจิตให้เรา แต่จะสยบมันได้หรือไม่ มีเพียงตัวเราเท่านั้นที่ทำได้ ชีวิตคนเรามีอุปสรรคมากมาย ผู้ที่พึ่งพาผู้อื่นเป็นการทำให้ตนเองลำบาก ผู้ที่พึ่งลำแข้งตนเอง ช่วยตนเองให้รอดพ้นได้ การศึกษาคัมภีร์เต้าเต๋อจิงหรือศึกษาธรรมวิถีใดก็ตาม ต้องเข้าใจจุดหนึ่งให้ชัดเจนว่า เรามาศึกษากฎเพื่อกระตุ้นตนเอง ไม่ใช่เพื่ออุทิศตนให้กับหนังสือเล่มใด หรือกับใคร ทุกสิ่งล้วนออกมาจากจิต จิตของตนมีเพียงตนเองเท่านั้นที่แก้ไขได้ ท่านเหลาจือกล่าวว่า ยามสงบง่ายที่จะประคอง ยังไม่เกิดปัญหาวางแผนง่าย เมื่อหน่อยังอ่อนแยกออกง่าย เมื่อยังเล็กสลายง่าย เพื่อให้เราเข้าใจกฎวิวัฒนาการของสถานการณ์ ทันทีที่เข้าใจชัดเจนแล้ว เราจะเลือกสรรวิธีการและเวลาโอกาสที่เหมาะสม เพื่อแก้ไขปัญหาได้ในทันที เส้นทางชีวิตสัญจร ตัวเราเองคือผู้มีพระคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตน การเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีคือกุญแจสำคัญในการแก้ไขทุกปัญหา โดยอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เผยแพร่วันที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด